เออไปไหนดอก ไปไหนไม่ได้หรอกมันไม่ได้ติดเครื่อง วิ่งหนีไม่ได้โอ้อาบิดบิดเบี้ยวหมดเลย โอ้ ไอ้ฟ้ามันอะฟ้าฟ้านุดาให้เลย
มาแล้วครับ
ฟ้าข้างที่ถอดออกอะฝั่งนู้นอะ ใส่คืนยังวะ
อ๋อแต่แล้วครับ
เออ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดฝาเตเลตใส่ อะไร อ่าจับเลยครับรอๆเลยครับ ได้ช่วงล่างใหม่ รอจัดสุดจัดเลย นี่ต้องแบบนี้เออแบบนี้โดยช่างสวย ช่างสวยประเสริฐการช่างอำเภอบ้านกรวด
ครับ
จัดให้
เดินนิ่มๆเลยเดินนิ่มๆสนใจ
นิ่มไหม นิ่มกว่าเก่า โอ้ทน ช่วงล่างนี่ จบฤดูกาลเลยได้เนี่ย หนึ่งฤดูกาลไม่ต้องซ่อม เนี่ยข้างล่างมันช่วงล่างมันเนี่ยทำแต่อย่างอื่น เปลี่ยนลูกโรลเลอร์ใหม่เช็คใหม่หมดก็จบเลยเนี่ย หนึ่งฤดูกาล พันหนึ่งพันสองร้อยไร่สบายสบาย หน่อย เพราะมันนั่งกลาง นั่งกลางหมดไม่มีข้างครับ นั่งกลางหมดเลย แจ่มๆเลยครับ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ